สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับมาติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นกัน นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยคือเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับนี่ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับวิธีการติดตั้ง นะครับเรามาดูวิธีการติดตั้งเลยเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเมื่อเราถอดฝาออกมานะครับ นี่นะครับนี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะดูใกล้ๆนะครับ ให้สังเกตดูนะครับวันนี้ผมต่อไปแล้วนะครับพอดีว่ามันไม่มีคนมาช่วยถ่ายผมก็เลยต้องถ่ายคนเดียว ตรงนี้นะครับสายไฟที่เข้ามาเส้นนี้นะครับเนี่ยนี่คือสายไฟนะครับสายไฟ220โวลต์นะครับคือไฟบ้านนะครับเข้ามาที่เครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับตัวนี้เลยนะครับนี่ นะฮะ สายน้ำเงินกับสายแดงนะครับส่วนเส้นนี้คืออะไรครับเส้นนี้คือสายดิน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเรา เดินสายไฟ นะครับอันนี้เดินสายไฟเข้ามาปั๊บนะครับมาเข้าที่เครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้ นะครับเราก็ ขันน็อตนะครับ ขันน็อตตรงนี้นะครับ ขันน็อตตรงนี้ออกขันน็อตตรงนี้ออกนะครับแล้วก็เราก็ไปซื้อสายดินมานะครับสายดินตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องดูก่อนนะครับว่าจาก อะไรครับ จากจุดที่เราติดตั้งไปถึงหลังบ้านเนี่ย มัน ยาวประมาณกี่เมตร นะครับเราก็ประมาณ5เมตรโดยส่วนใหญ่แล้วก็ไม่น่าจะเกิน5เมตรนะครับแต่เนี้ยผมวาง5เมตรผมก็ล่ามยาวไปเลยนะครับนี่ นะครับล่ามยาวไปนี่คือสายดินนะครับเราก็ออกไปทางหลังบ้านที่หลังบ้านก็จะมี แท่งกาวอยู่แท่งหนึ่งเราก็ตอกลงดินไปอันนี้ก็ แท่งกาวการต่อแท่งกาวนั้นก็ไม่ได้ยากนะครับเพียงแต่ว่าเราก็เอาสายดินเนี่ยนะครับมัดกับจุกเข้ากับแท่งที่แท่งกาวนะครับแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็ตอกดินลงไปก็ท่านเองก็จบแล้วนะครับ อันนี้ก็คือการติดตั้ง นะครับการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นแบบง่ายๆเลยนะครับบางคน บอกทำไม่เป็นทำไม่เป็นนะครับช่างมาถึงปั๊บปั๊บปั๊บ เท่าไหร่ครับ300นะครับแต่ในคลิปนี้ผมถอดเลยผมต่อให้เลยนะครับนี่นะต่อให้เลยนะครับว่า มันต่อตรงจุดไหนให้มันก็มีอยู่จุดเดียวนะครับนี่ตรงจุดนี้นะครับนี่ตรงจุดนี้เนี่ยนะครับนะว่ามัน เข้ามาแบบนี้นะครับนี่เข้ามาแบบนี้ก็โอเคก็จบอ้าวส่วนอีกอันนึงก็คือ สาย นะครับสายไฟที่ ทำน้ำอุ่น โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเราอย่าไปต่อพ่วงกับสายไหนนะครับให้เราต่อตรงมาจากเมนไฟที่บ้านเราเลย เพราะว่าถ้าหากว่าเราไปพ่วงเนี่ยน้ำอุ่นเนี่ยเพราะว่าไอ้เครื่องทำน้ำอุ่นอันนี้เนี่ยมันจะต้องอะไรครับมันใช้พลังงานไฟฟ้าค่อนข้างที่จะสูงเพราะว่ามันต้องทำให้เกิดความร้อนใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยไปต่อพ่วงนะครับไปจ้ำกับสายนั้นกับสายเนี่ยไฟฟ้าที่เข้ามาเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันมาไม่เต็มนะครับพลังงานที่มันต้องการเนี่ยมันได้ไม่เต็มร้อย เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปทำนะครับแบบนั้นเพราะบางบ้านผมเห็นอยู่นะครับเป็นการต่อที่ผิดนะครับให้เราต่อสายตัวเนี้ย นะครับเข้าเมน นะเข้าเมนหลักของเราเลย นะมันจะทำให้ไฟฟ้าที่วิ่งเข้ามาเนี่ยมันดีกว่านะครับอ้าว ต่อไปนะครับอันนี้ผมไล่ไปดูนะครับปึ๊บมาไปดูสายกันบ้างสายที่เดินอยู่เนี่ยควรจะเป็นสายขนาด2 คูณ 2.5 นะครับ นะ ควรจะเป็นขนาดสาย2 คูณ 2.5ผมมาดูพามาดูสายนะครับอันนี้คือสายขนาด2 คูณ 2.5 นะครับที่เราจะต้องใช้เดิน ไฟนะครับไปที่เครื่องทำน้ำอุ่นกัน อันนี้นะครับจะให้เห็นชัดๆนะครับ2 คูณ 2.5 นะครับก็นี่ขนาดของสายนะครับอย่าไปใช้สายที่มัน ต่ำกว่านี้นะครับเพราะว่ามันใช้พลังงานสูง นะไฟมันใช้ไฟค่อนข้างที่จะใช้ไฟสูงงั้นมันจะติดอันดับ10 เครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟมากที่สุดได้ยังไงล่ะครับนะฮะถามว่าเอาแล้วเอา3 คูณ 2.5 หรือ3เบอร์3ไปเลยได้ไหมได้ครับยิ่งเบอร์สูงได้ยิ่งดี นะครับมันก็จะยิ่งทำให้การทำงานนั้นดีขึ้นนะครับ อันนี้คือสายที่ใช้เดินนะครับพามาดูของจริงกันเลย คราวนี้นะครับเมื่อเราเดินสายไฟมาแล้วนะครับพอดีว่าผมเดินเสร็จแล้ว นะครับเดินสายไฟมาปั๊บ สิ่งสำคัญเลยก็คือเบรกเกอร์นี่นะครับเบรกเกอร์นะครับนี่ ตัวเบรกเกอร์เนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ อันนี้ถามว่าจะต้องใช้ประมาณกี่แอมป์บอกได้เลยนะครับตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ก็คือ32แอมป์ยิ่งสูงยิ่งดี นะครับนะ ต่อส่วนการต่อเบรกเกอร์ก็ ผมถอดให้ดูอีกเอ้านะครับนี่นะครับทำแบบนี้นะครับนี่นะครับ สาย เมนลงมาปั๊บเข้ามาที่ตัวเบรกเกอร์แล้วก็ ด้านล่างก็ออกไปเลยนะครับปึ๊บไปเลยนะครับไปไอ้เส้นล่างเนี่ยก็คือไปที่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับนะสายบนก็คือเมนไฟ ของเราเข้ามาปั๊บแล้วก็แบบนี้นะฮะโอเค นะครับ นะคงจะเข้าใจคงจะทำกันได้นะครับเราก็ซื้อเบรกเกอร์มา32แอมป์ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สายไฟ2คูณ 2.5 เราก็ดูว่า มันเนี่ยยาวประมาณเท่าไหร่เอาตลับเมตรวัดก่อนนะครับ นะ พอตลับเมตรวัดปุ๊บพอได้ปั๊บเราก็ ซื้อสายไฟมาแล้วก็มาปอกหัวแล้วก็มาจ้ำเข้าเบรกเกอร์อย่างแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อพ่วงไปที่ ต่อออกไปที่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มาดูสายนะครับมาดูสายที่เราเชื่อมต่อนะครับอันนี้มันจะมาแบบนี้นะครับ นี่มันจะมาอย่างเงี้ยมันจะเข้าที่ เมนนะครับที่ตัว จุดศูนย์รวมตรงนี้เลยอันนี้เราก็มาจ้ำข้างในอันนี้พอดีว่าผมถ่ายคนเดียวจะไปถอดให้ดูเดี๋ยวไม่รู้จะมีใครถ่ายให้หรือเปล่า นะครับอันนี้ก็เลยต้อง ทำไว้ก่อนแล้วก็มาถ่าย ทีหลังนะครับนะอันนี้เราอาจจะจ้ำอันนี้เราจ้ำจากนะจากเมนตรงนี้เลยนะครับเมื่อเราจ้ำเสร็จเรียบร้อยเสร็จปั๊บเราก็เดินสายไฟขึ้น ปั๊บนะครับมันอาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้างก็บอกแล้วนะครับว่าเรานั้นก็ไม่ใช่ช่างไฟฟ้าโดยตรงนะครับนี่ครับ นะครับต่อออกมานะพอต่อออกมาตรงนี้เสร็จปั๊บ นะครับต่อออกมาตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเสร็จปั๊บก็มาเข้าที่ เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับเข้าที่เบรกเกอร์ตัวนี้นี่ นะครับแล้วก็ ต่อพ่วง แล้วก็ต่อออกไปที่เครื่องทำน้ำอุ่นทันทีนะครับง่ายๆเท่านี้เองนะคงจะทำกันได้นะครับจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์จ้างช่างเข้ามา <laughs> นะโอเคนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้นะครับติดตามช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ กันด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ที่ดูกันจนจบสวัสดีครับ